ช่วยพูดถึงจุดเริ่มต้นของนิทรรศการ DiaLogic นะว่าเริ่มมาได้ไง
มันเป็นช่วงเวลาโควิดพอดีนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ผม จริงๆก็มีความ เขาเรียกว่าค่อนข้างงงแล้วก็ว่างเปล่าอยู่เหมือนกันว่า เรื่องที่เราเคยแบบ อยากอยากจะสื่อสารเนี่ยมันกลับ เขาเรียกว่าเจือจางไป แล้วก็ทำให้ มีความไม่ค่อยมีทั้งความไม่มั่นใจมีทั้งความไม่แน่ใจว่าเราจะ สามารถจะทำงานที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างออกมาในในในลักษณะที่เป็นโซโล่ได้จริงหรือเปล่านะครับนั่นเป็นช่วงเริ่มต้น แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้เจออาจารย์ต้อมแล้วก็ทำงานร่วมกันอยู่เนืองๆนะครับก็เลย มีการพูดคุยกันเหมือนกันว่าเราทำงานด้วยกันหลายครั้งแล้วเนี่ยอันนี้มันเราเหมือนเราได้พื้นที่มา แล้วก็ เขาเรียกว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แบบเออจะได้ทำงานด้วยกันแบบจริงจังสักทีหนึ่งอาจารย์ต้อมก็ตอบตกลง ก็เลยมาปรึกษาทาง XSpace ซึ่งก็ XSpace ก็เห็นด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแบบ เนื้อเรื่องมันนะเนาะนะฮะ
จริงๆได้เริ่มได้ทำงานกับอาจารย์สันติมานานมากแล้วนะคะ ก็เป็นเกียรติมากอาจารย์ได้ทำงานให้กับทางสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนามาตลอด สิบ ปีตั้งแต่เราก่อตั้งนะคะ แล้วก็จาก การบทสนทนาครั้งแรกที่อาจารย์ไปทำไปออกแบบตัว ปรับโลโก้ตัว งานทำ design system ให้เราตั้งแต่ต้นนะคะ ก็ มีบทสนทนากับอาจารย์มาตลอดปีละครั้งแล้วทานข้าวกันนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่คุยกันก็จะพบโจทย์ใหม่ๆในเรื่องของการทำงานของตัวเราเองนะคะตลอด แล้วก็เวลาต้องมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยต้องก็จะรบกวนอาจารย์อาจารย์เคยดีไซน์ตัวโปสเตอร์ให้ในงานคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์ไปไกลกว่าตัวพื้นที่ของการเป็นผู้ออกแบบที่ตอบโจทย์เราเฉยๆ แต่อาจารย์ชวนเราคิด เพราะฉะนั้นพออาจารย์ชวนครั้งนี้ว่าให้ทำงาน DiaLogic ซึ่งเป็นชื่อขณะนี้เนี่ยก็ตอบตกลงทันที แล้วก็ชอบตรงที่ว่าทุกครั้งที่อาจารย์สันติทำงานกับอาจารย์สันติเนี่ย จะจะเป็นงานที่เราพยายามไม่หาคำตอบไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ไม่ว่าจะงานชิ้นไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าวิธีการทำงานของอาจารย์ approach ของอาจารย์อะ เหมาะมากกับกับการทำงานของต้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้อมทำงานการประพันธ์เพลงมาหลายหลายปีก็คือเขียนบนกระดาษอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันเป็นปลายทางที่สุดแล้วหรือเปล่า ก็จะเป็นโจทย์ที่เดี๋ยว ค่อยๆคลี่คลาย
ดนตรีกับกราฟิกเนี่ยจริงๆมันเป็นคนละคนละเขาเรียกว่าคนละสัมผัสนะ ดนตรีคือต้องฟังด้วยหู แต่ว่ากราฟิกมันต้องใช้ตาคือจักษุสัมผัส สองอย่างนี้มันมันสามารถอยู่ด้วยกันได้ยังไง
คือถ้าตอบแบบคนไม่ใช่นักดนตรีคือมันอยู่ด้วยกันมานานมากเลยใช่ไหมครับก็คือว่านักดนตรีก็เล่นจากโน้ต
อืม
โน้ตก็เป็นโน้ตก็เป็น language system
อืม
อันหนึ่งที่ interpret จากตัวเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงในหัว composer หรือว่าเสียงที่เล่นมาแล้วก็ตามอาจารย์ต้อมเคยบอกผมว่ามันคือบันทึก
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นพอมนุษย์เริ่มพยายามจะบันทึกเสียงเนี่ย
อืม
ก็พยายามสร้างโค้ด
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นโค้ดตัวนี้แหละก็เป็น visual code อยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นมันไม่เคยห่างกันเลยโดยเฉพาะถ้าเราผมเข้าไปในสถาบันบ่อยๆก็จะพบว่าโอ้มันยิ่งใกล้เข้าไปเรื่อยๆอาจารย์ต้อมชวนผมเข้าไปในวิชา notation literacy ในฟัง professor เยอรมันเนาะก็เห็นวิธีการเขียนโน้ตสมัยใหม่มันคือ graphic designer ชัดๆ ไอคนเขียนไอคนเขียนโน้ตเพลงเนี่ยนะครับหรือจอห์นเคจหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ผมสนใจ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
composer ในยุโรป ในช่วงในช่วงที่ผ่านมาหลายคนที่แบบหลายคนก็เป็น graphic designer
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็เป็น composer เพราะว่า คนที่สามารถเห็นภาพแล้วเห็น สารใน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 เขาเรียกว่าในโสตอื่นหรือใน
อืม
sense อื่นผมว่านั่นคือ graphic designer พอย้อนกลับมามันคือหน้าที่ของดีไซเนอร์ที่พยายามทำงาน visual ที่พยายามจะต้อง interpret สมมติเราทำน้ำหอมเราทำโปสเตอร์น้ำหอมเราก็ต้องพยายาม
ใช่
interpret กลิ่นนั้นหรือ character นั้นออกมาเป็นภาพผมก็เลยแบบยิ่งเข้าเข้าใกล้ทำงานกับอาจารย์ต้อมมากเท่าไหร่ผมยิ่งว่า เมื่อก่อนผมรู้สึกว่าผมไม่กล้าเดินเข้าไปในพื้นที่ของเสียงเพราะเราไม่ใช่นักดนตรี
ค่ะ
แต่พอพอพอเข้าไปเกี่ยวข้องมากอาจารย์ต้อมเชิญไปสอนทั้งที่ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องโน้ตดนตรีเนี่ย แต่ว่าเราก็พบว่าเรามีที่ทางที่เราจะแบบแบ่งปันกับนักดนตรีนักเรียนดนตรีได้ ผมว่าความใกล้ชิดนี่แหละที่ทำให้ค่อนข้างมั่นใจ ว่า ไปด้วยกันได้แน่
ตอบคำถามแต่ว่ามันเชื่อมกันยังไงมันเชื่อมกันที่คนนี่แหละคือนักเรียนดนตรีคลาสสิกอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งดนตรีคลาสสิกเนี่ยเราเราใช้ชีวิตเราลืมตามากับโน้ตเพราะฉะนั้นสื่อแรกที่ก่อนจะออกมาเป็นเสียงด้วยซ้ำเราเห็นก่อน
อืม
แล้วถึงจะสร้างออกมาเป็นเสียงนะครับเพราะฉะนั้น by by training เนี่ย ต้อง train มาเป็นคนที่ใช้ตาเลย
อืม
แล้วก็พอมาทำงานแต่งเพลงเองเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยพบว่าต้องสเก็ตก่อนใช้ไอ้ crayon เนี่ยแหละคือทำงานกับ light ความอ่อนความเข้ม texture ของกระดาษพวกนี้เป็นโจทย์ก่อนที่จะเขียนเพลงเสมอแล้วพอเริ่มมาเรียนแต่งเพลงเนี่ย
อืม
ก็แปลว่าต้องต้องจับเสียงที่มันอยู่ในหัวเนี่ยลงไปใส่ในกระดาษเพื่อให้คนอื่นเล่นกระดาษ
Visual Communication
ใช่ให้กับนักดนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเช่นอย่างงานของ
เลยเนาะ
นักประพันธ์ยุคแบบว่า modernism อะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบเห็นเลยว่า เขาก็พยายาม explore พวกนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แบบในอิตาลีในอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ยี่สิบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอศึกษางานพวกนี้แล้วก็เอ๊ะพบว่าเอ๊ะเขาเขาใช้ visual เยอะมากแล้วเขาก็ไปนั่งอธิบายมันก็จะมีกราฟิกหน้าตาแปลกๆแล้วเขาก็ไปนั่งอธิบายนักดนตรีแล้วกลายเป็นว่าไอ้ตอนที่จังหวะอธิบายนักดนตรีนี่แหละ conversation มันเกิด
อืม
ไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนมันเกิดซึ่งมันเป็นจุดที่ต้องสนต้องไม่ได้สนใจแค่ว่าแบบวางโน้ตส่งไปแล้วคนอื่นเล่นตามเลยไม่รู้สึกว่าสนใจว่าเราเราคุยกันยังไงนะคะแล้วก็ขออีกนิดเดียวคือในเรื่องของอ่าตัว
อืม
เอ่อมันก็มีอีกหลายกรรมที่คนทำงานแบบประพันธ์ต้องมีทั้งศิลปกรรมเขียนออกมานะคะแล้วก็อธิบายเพลงมันก็ต้องใช้วาทกรรม
อืม
อีกมันไอการแสดง action ออกมามันก็จะมีไอตัวนาฏกรรมอะไรบางอย่างซึ่งตอมว่ามองในที่สุดว่ามันเหมือนงานครั้งนี้ค่ะมันไม่ได้เปิดแค่ตากับหูแต่คิดว่ามันเปิดไอ้กิริยาของเรากรรมต่างๆที่ทั้งงานของอาจารย์สันติและงานของต้อมเจอเนี่ยอีกหลายอันเลยว่าทำยังไงให้เราใช้ร่างกายสัมพันธ์ของร่างกายของตัวเรากับโลกให้ เต็มที่สุด
DiaLogic นี่มาจากไหน
ชื่อที่เคยมีมาก่อนมันเลยอาจจะมีอิทธิพลกับความคิด ว่าเอ้ยเหมือนสิ่งที่กำลังทำอยู่ชื่อนี้เป็นนิทรรศการที่เคยจัดอยู่ที่ บี เอ ซี ซี นะครับในภาษาไทยที่เรียกว่าตรรกะสังสรรค์ ซึ่งเป็นนิทรรศการที่ผมเรียกว่าชอบชื่อมันมากเป็นนิทรรศการที่ curate โดยคุณโยกิติพลศักดิ์นนท์พอนึกถึงชื่อนี้ก็เลยนึกถึงบุคคลไปด้วย พอนึกถึงบุคคลไปด้วยก็เลยชวนอาจารย์ต้อมบอกว่าเออเราหาคนมาร่วมสังสรรค์เพิ่มไหมในในบทสนทนาเรานะครับหลังจากที่เราได้คุยกันสองสามครั้งก็ ก็โยกิติพลก็จะเป็นอีกคนที่เราเดินทางไปหาแล้วก็เอาความคิดเราไปนั่งพูดคุยกัน นะครับแล้วก็กลายเป็นกลายเป็นไอเดียอันนึงเนาะกระบวนการอันนึงของงานชุดนี้ ที่เราก็พยายามไปพูดคุยก็ถ่ายบันทึกอะไรเก็บไว้เนี่ยผมก็ได้อะไรเยอะมาก ชื่อชื่อจะมาจากมาจากนี้จะถ้าเรียกง่ายๆว่าผมส่งแมสเสจขอโยด้วยซ้ำว่า ขอใช้เนาะ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งเขาก็กรุณาว่าไม่มีไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วที่ว่าเราหาชื่อดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ในช่วยเล่าให้ฟังถึงการทำงานร่วมกันหน่อยว่าทำงานร่วมกันยังไงระหว่างอาจารย์ติ๊กกับอาจารย์ต้อม
เราน่าจะยุ่งทั้งคู่แล้วก็เวลาทำงานอาจารย์ต้อมผมแทบไม่ได้ค่อยได้สคริปต์อะไรเท่าไหร่แม้กระทั่งว่าเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตอยู่แล้วเนี่ย แล้วผมต้องอยู่ในคอนเสิร์ตด้วยเนี่ย วันนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าผมต้องขึ้นไปทำอะไรเพราะฉะนั้นการทำงานกับอาจารย์ต้อมเนี่ยคือการเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็เดินทางไปเลย นะฮะ ซึ่งซึ่งซึ่งสนุกนั่นคือข้อสนุกของผมแล้วก็จริงๆผมก็เคยทำงานกับนักวิทยาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางหลายคนก็ทำงานกับผมแบบนี้ซึ่งเราเริ่มมีภูมิคุ้มกัน กับกับการทำงานแบบนี้เพราะฉะนั้นอพอพอรอบนี้เราเป็นคนชวนเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันจะเกิดประมาณนี้
ประมาณนี้
เออเพราะนั้นก็เลยบอกว่า อยากทำอะไรก็ทำไปเลยแล้วก็มาคุยกัน
อืม
ไอ้การคุยกันนี่แหละเวลาเราแยกออกไปจากที่คุยอ่ะเราจะไม่ใช่คนเดิมเหมือนเราจะมีน้ำเราจะถูกผสม
อืม
ไม่ว่าบทสนทนาจะเป็นอะไรก็ตามเมื่อได้คุยกับ ใครสักคนหนึ่งนะครับ กระบวนการนี้ก็เป็นกระบวนการหลัก นะครับคือ ปล่อยให้แต่ละคน คิดไต่ตองอะไรต่างๆหรือค้นหาแล้วก็แล้วก็แยกย้ายแล้วก็กลับมาเจอกันบางทีเจอกันก็มีเพื่อนเพิ่ม เพื่อนเพิ่มก็จะป่วนเรา แล้วก็แยกย้ายแล้วก็มาเจอกันจนกระทั่งมันหมดเวลา พอเมื่อหมดเวลาเนี่ยเราสองคนจะต้องมา ไกล่เกลี่ยกัน <laughs> เรียกว่าเราใช้คำว่าไกล่เกลี่ยกันหรือว่าตกลงกันว่าเอายังไงกับ ถ้าเป็นดนตรีคือ duration นี้แต่ถ้านี่ก็คือ space นี้ timing นี้มาทุกอย่างก็ต้องมีเฟรมมีจุดจบแล้วก็เราก็เอาสิ่งที่ได้มาเนี่ย มาไกล่เกลี่ยกันมามาสอดรับกันอะไรต่างๆมันจะมาขัดแย้งกันก็ได้นี่คือโครงรวมๆ
อาจจะย้อนกลับไปที่เรื่องคำว่า DiaLogic นิดนึงคือความจริงต้อม จำได้ว่าตอนสมัยสมัยเรียนปริญญาเอกอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเรื่อง Inside Out Outside In ของของ แต่งเพลงเพลงหนึ่ง based on งานของ Hermann Hesse นะคะ
อืมอืม
แล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบว่ามันจะต้องแบบ ขาวกับดำขาวกับดำดำกับขาวแล้วก็พยายามหนีไอตัว ตัวเส้นเนี้ยมาตลอดทางเวลาที่จะทำงานเราก็เราก็ยอมรับก็ได้นะมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
อืม
ความจริงแล้วเป็นโจทย์ที่ ขอบคุณอาจารย์มากๆที่ทำให้มาเจอคำนี้ใหม่หลังจากแบบยี่สิบปีผ่านไป แล้วก็ เล่าถึงเรื่องการทำงานอย่างที่อาจารย์ติ๊กเล่าเลยค่ะว่าว่าต้อมก็เป็นสไตล์แบบเจอกันหน้างาน แต่เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะแล้วก็ ใช้สถานการณ์คือเสียงหรือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่รอบๆอะไรเงี้ยให้เป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาให้ได้แล้วก็ด้วยสายงานของนักดนตรีเนี่ย เพลงมันจะแต่งจบตอนที่โน้ตตัวแรกดัง เราจะไม่เราจะไม่คิดไม่จบกับมันเราจะแก้กับมันไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอทำงาน collaboration ต้องก็ยังยังยังมี approach แบบนี้อยู่นะคะแล้วก็แต่ในขณะเดียวกันพอคุยกับอาจารย์ครั้งหนึ่งเนี่ยหรือตั้งแต่แบบโจทย์แรกเลยที่เราคุยกันเนี่ยมันก็จะ มันไปอยู่ในทุกวินาทีคิดเวลา ดื่มน้ำ ทำงานเจอแก้วหลายๆแบบเนี่ยมันก็มันก็เริ่มเห็นหลายๆหลายๆสิ่งที่ที่เราสังเกตสิ่งรอบตัวมากขึ้นเรามีบทสนทนากับของรอบๆตัวเหล่านี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันกลายไปเป็นการทำงานทุกขณะ จิตแล้วก็ไอประสบการณ์เหล่านี้ที่เราเจอเนี่ยมันก็มาหยุดเอาตอนนาทีที่โชว์จะเปิดแล้วก็วางสำคัญที่สุดคิดว่าคือตอนที่เรามี dialogue กับตัวเอง
แล้วบทสนทนา ที่สนทนาด้วยกันนี้มัน มันทำให้เกิดอะไรกับกับตัวทั้งสองคนไหม
เออใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า มันมันมันทำให้เราเดินต่อได้ คือเหมือนหลายๆครั้ง ถ้าเริ่มต้นจากตอนแรกเนี่ยความไม่แน่ใจมันสูงมากนะครับ แล้วก็พอพอเรามีเพื่อนอันที่หนึ่งเราพอเรามีเพื่อนมีมีมีเพื่อนทำเนี่ย ผมว่ามันมาพร้อมกับ ความรับผิดชอบอะไรบางอย่างด้วย ที่ว่าชวนเพื่อนแล้วก็ต้องไปให้จบหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความพยายามรีดบางอย่างออกแต่พอ พอได้คุยกันรอบแรกเนี่ยมันมีมุมหลายมุมที่ ผมว่ามันมีเขาเรียกว่ามันมี possibility เพิ่มขึ้น อย่างผมยกตัวอย่างสั้นๆสนทนาแรกที่ที่สถาบันดนตรี อาจารย์ต้อมมาพร้อมกับ ข้อเขียน ที่เขียนถึง เขียนบรรยายถึงความคิดตัวเอง ตอนที่นั่งอยู่หน้าเปียโนก่อนที่โน้ตตัวแรกมันจะดัง แล้วก็มีความคิดมากมายไปหมดเลย บางบางทีผมก็ยังผมได้สิ่งนั้นก็เอ๊ะผมไม่เคยคิดเรื่องนี้เหมือนกันว่าพื้นพื้นที่ว่างระหว่าง การ process งานหรือว่าการเกิดขึ้น element แรกของงานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยตรงนั้นนะมันเต็มไปด้วยเนื้อเนื้อหาสาระ ไปหมดเลย เอ่อมันทำให้ผมมองเห็นไอ้ตัวพื้นที่ใหม่ๆแต่ว่าไอ้กระบวนการก่อนหน้านั้นมันกลับกลายเป็น ถ้าเรียกมันก็เรียกกลายเป็น content context ตัวนี้มันกลายเป็น content ที่ที่น่าสนใจมากผมยังบอกว่าว่าเออเอาขอเอากลับมาคิดบ้างบนหน้า artboard ตัวเองบ้างแล้วก็หรือว่าเวลาเรานั่งจะจดอะไรสเก็ตหรือจะคิดอะไรเนี่ยเราก็พยายามแบบ freeze มันแล้วก็เอ๊ะตอนนี้ตอนนี้สาระมันคืออะไร มากกว่าเอาคำของมันอะไรเงี้ยผมคิดว่านี่นี่คือตัวอย่างหนึ่งที่แบบว่า เพื่อนจะชี้ให้เราเห็นว่าเขาคิดแบบนี้แล้วเราเราก็เอ้ย ขอยืมหน่อยได้ไหมหรือว่าคือมันไม่ใช่การมันไม่ใช่การมาเพื่อที่จะเข็นกันมันมาแล้วก็เรามาเพื่อที่แบบแลกกันอ่ะ พอแลกกันปุ๊บมันก็แบบอืมอืมมันมีมันมี choice เพิ่ม แล้วเราค่อยไปเราค่อยไปจัดการตัวเราเองอีกทีหนึ่งว่า choice เนี่ยเราไปลองแล้วมันมันมันเหมาะกับเราไหมมันแต่ว่ามันจะมีของกลับบ้านเสมอเลย
ใช่
เออมันจะไม่เคยว่างเปล่าอืมซึ่งซึ่งมันผมว่ามันดีมากกับ คือกับ context นี้ที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่รู้จะทำอะไรกันดีเหมือนโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากสิ่งที่เคยอยากจะทำมันไม่แน่ใจนู่นนี่นั่นโน่นผมว่ากลับมาแลกเปลี่ยนกันแล้วมันก็เออเรา เรามีมุมมองเพิ่ม ที่ได้ก็คือเรื่องมุมมอง
สำหรับต้อมนะคะก็ความจริงตอนที่อาจารย์สันติให้โจทย์ครั้งแรกอะไรเงี้ยก็คิดเอ๊ะเราจะแต่งเพลงเดี๋ยวก่อนแต่งเพลงให้มันจะใช่ไหมหรือว่าเราจะเอ๊ะแต่ทีนี้มันจะไปอยู่ในสเปซยังไงในระยะเวลาหกสิบวันหรือสองเดือน
อืม อืม
นะคะอาจารย์ก็พูดถึงปรินเตอร์ใช่ไหมคะอาจารย์ก็พูดถึงว่าอาจารย์จะใช้ปรินเตอร์ได้ปรินเตอร์มาตัวหนึ่งต้อมก็เลยเริ่มเทียบเทียบแล้วว่าเอ๊ะถ้า tools ของอาจารย์คือปรินเตอร์แล้ว tools ของต้อมคืออะไรเนี่ย tools ของต้อมตอนต้นก็คือเปียโนนะคะเราเกิดมากับมันเราทำงานด้วยกันมา ตลอดระยะเวลาเราจะทำงานแล้วเราจะเดินต่อในจังหวะนี้ยังไงนะคะก็เริ่มกลับไปอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าตอนที่เรานั่งข้างหน้าเครื่องมือของเราเนี่ยเราคิดยังไง แล้วก็ช่วงนั้นก็หมกมุ่นกับ การการจังหวะการคิดก่อนที่จะ approach หมกมุ่นกับความลังเลอ่าหมกมุ่นกับความลังเลนะคะแต่พอคุยกับอาจารย์ผ่านไป สามสี่ ครั้งเนี่ยตอนนี้มาถึงขณะนี้เนี่ย อย่างครั้งที่แล้วอาจารย์มาคุยให้ฟังว่าอาจารย์ทำ ทำงานยังไงกับฟอนต์เคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่อยู่บนปรินเตอร์อาจารย์มี movement แล้วก็ออกมาเป็นผลชิ้นผลงานเนี่ยต้องก็กลับไปคิดว่าเอ๊ะเราต้องทำอย่างนั้นบ้างได้ไหมจากคราวที่แล้วถึงคราวนี้ต้องก็เริ่ม explore tools ใหม่ก็คือไอตัว ไมโครโฟนหรือการบันทึกเสียงหรือไอการมิกเซอร์การทำงานกับ delay อันเนี้ยมันก็เปลี่ยน
อืม
approach ไปว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเครื่องมือของเรามันคือเอ่อเปียโนแต่ตอนนี้เครื่องมือของเรามันเป็นการ capture เวลาและ time อีกแบบและ sound อีกแบบหนึ่งก็คือเราใช้ไมโครโฟน ทุกครั้งที่อาจารย์ให้โจทย์กลับไปความสนุกมันเกิดสะสมขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเนี่ยค่ะอันนี้คิดว่าเป็นจุดที่ healthy มากสำหรับการทำงานของตัวเอง
ผมรู้สึกผมรู้สึกเหมือนตอนเรียนกลับไปตอนเรียนแล้วเราจะมีก๊วนเพื่อน ที่แบบเวลาเวลาได้อาจารย์สั่งงานน่ะจะชอบมาอวดกันน่ะ อวดกันในนี้คือว่ามันสะดวกที่จะบอกว่ากูคิดอะไรแล้วกูจะทำอะไร แต่จริงๆทุกคนก็แอบแข่งกันนิดหน่อยนะตอนนั้นนะแต่ว่าก็จะไม่ค่อยปิดก็จะมา ก็มันก็จะมันก็จะ spark มากแล้วก็มันก็ทำให้เราคิดเราใช้วิธีตอนอายุห้าสิบเนี่ยกลับมาเป็นวิธีที่ยัง เริ่มเข้าวงการ สมัยเด็กๆไม่มีไม่ได้มีแบบว่าฉันจะต้องเก็บไว้แล้วเดี๋ยวโชว์แล้วก็ ทุกคนจะเซอร์ไพรส์แบบผมกลับมารู้สึกว่าเหมือนผมกลับมาใช้วิธีการสมัยที่เป็นนักนักศึกษา เป็นวิธีการที่อาศัย ผู้คนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือเพื่อนเนี่ย ประคับประคองการทำงานของตัวเองต่อไป ซึ่ง นี่ผมขยายความว่าผมเห็นด้วยกับคำว่า healthy ที่เกิดขึ้นเพราะว่ารู้สึกดีมากแต่ว่าใน healthy ในที่นี้ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะกลับมา กลับมามีชีวิตชีวาแบบนั้นไม่ต้องแบกรับอะไรที่ มันต้องคมคายหรือเปล่า <laughs> ต้องเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยคือ ก็แค่มาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วแบบเออแล้วออกจากวงก็ได้ทำอะไรต่อ เดี๋ยวตอนสุดท้ายก่อนส่งอาจารย์อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์เองอะไรเยอะไปน้อยไป
เลย
<laughs> เหมือนตอนช่วงนี้
มาเชฟใช่ตอนนี้กำลังจะส่งงานก็ต้องเห็นด้วยเลยค่ะเราไปตัดสินงานของเราเองว่าเอ๊ะ
กำลังจะส่งอาจารย์
มันเฮ้ยอันนี้มันจะรอดไม่รอดเอ่ออิสรภาพในในเรื่องนี้ต้องว่ามันทำให้ทำงานสนุกขึ้นเยอะแล้วก็ยิ่งเราเข้มข้นกับตัวเองมากขึ้นเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่า เฮ้ยมีคนดีเนี่ยคงน่าจะดีแหละ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่